โถง โถงที่สองเนี่ย พี่อ๋องสังเกตดูว่า
ระวังนะคะ
ก้อนหินจะ
ถ้าอ้วนๆไปไม่ได้ค่ะ
หนาแน่น ทั้งหินงอกหินย้อยเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่าโถงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ทางแคบๆแบบนี้ พยายามเดิน อย่าใช้มือแตะฝาผนังถ้ำนะครับ นี่ ไม่งั้นเราจะไม่เหลือ ความสวยสดงดงามแบบนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรา อันนี้เรากำลัง เดินทางกลับ เมื่อกี้เราขึ้น ตอนตอนนี้เรากำลังลง
ระวังค่ะสะพานลงนะคะ
อ่า เรากำลังจะลง
อันนี้ถ้าหน้าฝนนะจะมีอ่างน้ำพิเศษอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำเต็มค่ะน้ำเย็นมาค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วถ้าเกิดหน้าน้ำเนี่ย ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำเลย
ค่ะอ่างเก็บน้ำเลยน้ำจะล้นไปทาง้นี้เอง
โอ อ่า
ล้นลงมาทางนี้
ประมาณเดือนไหนคะน้องนนท์
เดือนสิงหานี่เต็มแล้วค่ะ
โอ้ ก็
เริ่มสิงหาค่ะ
สิงหา
น้ำจะย้อยลงมา
โอ
ค่ะย้อยค่ะ
้ สวยๆ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แหม เวลาใกล้เคียงกับ อ่า สิบสามหมูป่าเลย อ่า เป็นทางลง แล้วก็ทางลงนี่ก็เขามีที่จับให้อย่างดี ไม่ต้องไปจับฝาผนังของถ้ำนะ ให้จับเนี่ย เขาทำไว้ให้จับละ อ่า ตอนนี้ลงละ เมื่อกี้ขาสั่น ขาลงยิ่งสั่นมากกว่าเดิม <laughs> เพราะว่ามันต้องเก่งมากขึ้น นะ เพื่อยั้งเพื่อเบรก ตัวเอง โอ้ ผนังสองนี่รู้สึกจะโถง ใหญ่กว้างใหญ่แล้วก็ก้อนหินงอกหินย้อยก็จะหนาแน่น กว่าโถงที่หนึ่งนะครับ เดินเดินมาเนี่ยอากาศเย็นสบายเลย ข้างนอกนี่ร้อนๆ แต่พอถึงในบริเวณโถงสองเนี่ย อากาศค่อนข้างเย็น อันนี้เป็นทางลง
ถ้าตรงกลางๆตรงกลางๆตรงนี้จะยาวหน่อยนะคะระวังตรงกลางด้วยค่ะลง
ความชัน น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศาดีกรี แล้วก็ค่อยๆลงแล้วก็จับราว ลง แต่ตรงบริเวณแถวเนี้ย ตรงโถงสองขาลงเนี่ย ไม่ ไม่อยู่ชิดกับผนังถ้ำครับ ก็ ค่อยๆจับลงไปอย่างเงี้ย
ระวังนะ
น้องนนท์เขาก็จะ หยุดรอเราอยู่ตรงจุดพัก แต่ละจุด ตอนนี้ผมรั้งท้าย
ถ้าโทรศัพท์ตกหรืออะไรตกนี่
ไม่ต้องเก็บแล้วเนาะ
ไม่ต้องเก็บแล้วค่ะ
แถวเนี้ยเหรอ
ซื้อใหม่เลยค่ะ
ซื้อใหม่เลย
น้องนนท์บอกว่าถ้าอะไรตกหล่นไม่ต้องเก็บ ให้ซื้อใหม่เลย อ่า
แล้วก็หนูก็ไม่มีประกันให้นะคะ
อ่า โอ้เย็นเนาะในนี้
ลมเย็น
ค่ะ
อืมเอาละ เราเกือบจะ ถึงล่างสุดละ
เนี่ยมาไกลกว่าค่ะ ฮะ กว้าวน่ะ อ๋อเขาไม่ขึ้นห้ามดิ
อ่าแล้วก็ด้านล่างสุดเราก็จะเจอคุณพี่นะครับเขาเขารอเราอยู่ เนี่ยเราเกือบจะถึง
ไปดูได้
พื้นล่างสุดของโถงสองแล้วครับ
บางคนวัยรุ่นเขายังไม่ขึ้นนะคะ
จากโถงสองเรากำลังจะมุ่งสู่โถงสาม
เราอย่าลืมอาหารแล้วนะคะ
ด้วยการเดินทาง อ่า โดยการใช้แพนะครับในการเดินทาง
เนี่ยแพ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
อะไรคะ
เพราะว่า
เพราะว่านั่งแพเลยคะ
ทางมันเตี้ยเลยคะหรือว่าไงคะ
เพราะว่าทางมันเดินไปไม่ได้อะค่ะ
ถึงต้องใช้แพ อ๋อ
เอาเป็นแม่น้ำ
โอ้ยผมแอบเห็นปลาด้วย นี่ ปลาเยอะ เป็นปลาพลวงนี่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 มาไหว้ต้อนรับเราเลย
อ่าเตรียมอาหารปลาให้เลยค่ะเตรียมให้เลยนะ
อืม
ห่วง
น้อง
สาม
นวลบอกว่านี่เป็นปลาพลวง
ให้ได้เลยค่ะ
เขาก็ว่ายตามเราโอ้โหนี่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 จุ๋มแจมจุ๋มแจม อืม
ทางเราจะไปกลับมา
อืมเขารู้เขารู้ อืม
เราไม่ เราไม่กลับเราจะขึ้นถ้ำ
โอ้ผมรู้สึกจะเห็น
ขึ้นถ้ำเรากลับมา
ด้านหน้าเราก็มีแพด้วยนะแสดงว่ามีคนมาเที่ยวด้วย
ถ้าไม่ขึ้นไปก็ขึ้น
เห็นไหมครับเห็นไฟลิบๆอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตามทางจะมีปลาว่ายตามเราตลอด อ่ามี
ฮะ
มีนักท่องเที่ยว
เฮ็ดบอลไม่เรียนน่ะ
มา
บนมีเมกันมั่วน่ะติกว่าเฮ็ดบอลไม่เรียนมันเป็นไหน
โอ้นี่ ผมก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่
ใช่ไหม ไม่เข้าใจ
นี่
อะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เขา อะไรเขา เขาหลอกเขาหยอกเขา
ตามทางนี่ก็จะมีผนังถ้ำสวยสดงดงามเลยล่ะ
คุยเล่น เขาบอกหนูบอกว่าเขามีเล่น
ในโอ้ยค้างคาวเต็มไปหมดตรงผนังถ้ำ
มันตกเมื่อคืนนะ
เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีฝนตกนะครับน้ำก็ ค่อนข้างที่จะเป็นสีแดง แต่ถ้าไม่มีฝนตกเนี่ยน้ำจะค่อนข้างใสและเราสามารถมองเห็นตัวปลาได้ชัดเจนมากกว่านี้
ค่ะสวยมาก อืม
ตรงนู้นผมเห็น
บนกินน้ำดีนะใช้น้ำดีนะ
แสงเล็ดลอดเข้ามาแล้วครับจากปากถ้ำ
เขาเอาน้ำประปา ที่ปั๊ม
นี่ เชิญชวนให้มาเที่ยวได้เลยนะครับเนี่ยถ้ำลอด
วันนี้ไม่มีน้ำประปาไม่มีน้ำอะไรเราต้อง
ที่ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสวยสดงดงามมาก
กรอง
แล้วก็เป็นหนึ่งใน Amazing of Thailand
แต่ว่าหนูไม่ได้กรองหนูต้อง ปั๊มไปปั๊มที่พ่นยาใช่ไหมหรือว่าน้ำมันใส่ก็
ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงเลยนะครับ
ต้องไปเล่นที่บ้าน
ตอนนี้เราก็ ใกล้ๆจะมาถึง ปากถ้ำแล้วนะครับปากทาง
ปั๊มที่เขาพ่นยา รถไปไหนก็ได้
แล้วก็ตลอดสองข้างทางเนี่ยเราก็จะเห็น
แต่หนูไม่มีรถไปไหนหนูวางไว้
ความสวยสดงดงามของผนังถ้ำนะครับ หินงอก
เก็บไว้
เอ้ยหินย้อยครับ เพราะว่าบริเวณนี้ด้านล่างเป็นน้ำ
ปั๊ม ปั๊มแต่ใช้ประมาณสองร้อย
เราจะเห็นหินย้อยนะครับ ย้อยลงมาจากทางผนังถ้ำ และตรงนี้ก็เหมือน
แล้วก็ใช้เหมือนกัน
เหมือนเป็นน้ำตกเลยนี่
ใช้ไฟแบบนี้
เหมือนเป็นลานน้ำตกลงมาเป็นชั้นๆครับผม
ใช้เลยเสร็จแล้วเขาก็
อืม สวยงามมาก แล้วก็นี่
แต่หนูไม่มีที่เขาทำให้
เรากำลังใกล้จะถึงปากทางออกแล้ว
เขาจ้างเขาเขาไม่กล้าจ้าง แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วนั้นเริ่มหนูมันคิวแรกอย่างนี้เหมือนกัน
นี่ ยิ่งใกล้ปากถ้ำเราก็ยิ่งเห็นแสงสว่างชัดเจนมากขึ้นครับ
หนูขึ้นถามค่ะเขาไม่ได้ขึ้นกันอีก อยู่ที่จมแล้ว
อืม
เขาเนี่ยเขาสองเขาทำแบบ
น้องนวลก็อธิบาย
อะไรไม่รู้
นี่แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยฝูง
เลยว่าเก่งทำไมอ่ะโชคดีเลยนะ
นก อันนี้นกนางแอ่นหรือว่าค้างคาวจ๊ะ
นกนางแอ่นเนี่ยค่ะ
นกนางแอ่น
แบบไม่ใช่กินรังค่ะ
อ๋อไม่ไม่
อ่
ไม่กินรังค่ะ
ไม่มีหลัก
า
อันนี้เขาจะไปเอาไม้ไผ่มาเป็นรัง
อืม
อ๋อเหรอ
โอ้ แล้วก็มีหินย้อยมาสวยงามมากครับอยู่
มา
มันไม่ใช่
บนหัว
ส่ง
นกนางแอ่นทะเลไม่ใช่นกนาง
ผมพอดิบพอดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ สวยงามอลังการมาก ใครมาเที่ยวนะครับ ดูแต่ตามืออย่าต้องหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกไว้ นะ ไม่ต้องสัมผัสด้วยมือ
แล้วก็วางไข่แล้ววางไข่เสร็จแล้ว
อ๋อ รังเขาเป็นใบไผ่
ค่ะใบไข่ แล้วก็เอาน้ำลายแบบกินต่ออย่างเงี้ยนะ พอเสร็จแล้วเวลาวางไข่เสร็จแล้วก็เขาก็จะมาพักไข่เวลาพักไข่
อ๋อน้องนวลกำลังอธิบาย รังนกนางแอ่น
ตกเวลาแบบบางตัวก็มาวางแล้วไข่ก็ตกลงมาปลาก็
ที่บริเวณถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เวลาเป็นลูกเวลาลูกตกลงมาปลาก็กินอาหารปลา
อืม
ปลาก็โตแบบ
เรามาถึงปากถ้ำแล้วครับ
เยอะแยะแบบแต่หนูมองไม่เห็น
สวยครับสวย
ใช่
อ่า ตลอดทางเราเราก็จะเห็นปลาในว่าย นี่ครับปลา พี่ออสก็เอาอาหารโปรยให้เนี่ยเพราะว่าโอ้โหเยอะ เยอะเลยดูดู ดูดีใจใหญ่เลยโอ้โห ตัวใหญ่ๆด้วย ไม่ใช่อาหารตัวใหญ่ๆให้มัน โหเยอะมาก ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกัน นี่นี่นี่โอ้เยอะเยอะ เต็มไปหมด อ่าเรากำลังจะไปโถงสามแล้วใช่ไหม
ค่ะสามค่ะ
อ่าป้าเดี๋ยวตามน้องนวลไป โอ้โหนี่ ปลาเต็มไปหมดเลย เป็นสารถี
ปลาเยอะแยะ
แล้วผมก็ให้ดูบริเวณนี้ปากถ้ำเต็มไปด้วยหินย้อยจากผนังถ้ำลงมา แล้วก็ พี่ออสกับน้องนวลไปนู่นแล้ว ป่าผมจะตามไป นี่นะครับบริเวณ โถงที่สามเรากำลังจะขึ้นสู่สู่โถงที่สาม ตามน้องนวลขึ้นไป นะครับ โอ้จะมี
ค่ะ
อุจจาระของนกนางแอ่นเต็มไปหมด ค่อนข้างชันเหมือนกัน อ่า เตรียมขาสั่นอีกหนึ่งระลอก
เดี๋ยวอยู่นี่เดินเดินเดิน
อ๋อ น้องนวลบอกว่า อย่าหยุดอยู่นิ่งๆ ให้เดิน เพราะว่าบริเวณโถงที่สาม
ถ้ามีเด็กเนี่ยอย่ามาเลย
จะมีตัวเหลือบ
มันจะดูดเลือดแล้วก็เด็กมันจะนอนไม่หลับเห็นไหมคะแล้วก็จะคันมาก
เห็นไหม เหลือบ ลิ้นไรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมาคอยกัดคอยดูดเลือดเรา
ดูดเลือดแล้วจะคันมาก
อ่า อย่าลืมก้มต่ำนะบริเวณนี้
คันแบบ ทำใจไม่ได้แบบคันจนเป็นแผลเป็นเลย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหอบชัดเจน นี่ก็เป็นความอลังการของ
มันต้องมากับนก
ฝาผนังถ้ำ
ค่ะมีกับนกค่ะ
ทั้งสองฝั่ง
อันนี้โถงที่สามละสุดท้ายละ
ขึ้นอีก เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องนวลบอกแล้วว่าโถงที่สามนะอืม
อันนี้ค่ะไฮไลท์ของถ้ำที่สาม
อะอะไรนะคะ
ไฮไลท์ของถ้ำ
เดี๋ยวนะ นี่ไฮไลท์ของโถงที่สามอยู่ตรงนี้
ค่ะ
โรงผีแมน
ก็เป็นโลงผีแมน ก็คือเป็นโลงศพของมนุษย์ถ้ำสมัยโบราณ อันนี้เป็นยุคก่อน
สองพันสี่ร้อยปี
คริสต์ ก่อนพุทธศักราช
อืม ปี
อันนี้เป็นจุดแรก
มีมนุษย์ถ้ำอาศัยอยู่ในนี้
แล้วก็มีอีกสองจุดสามจุดข้างใน
มีอีกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะนี่
เราเข้าไปดู
อันนี้เป็นจุดแรก
ระวังหัวนะคะ
นี่ลักษณะของโรงจะเป็นแบบนี้
ระวังชน
อ่าตรงนี้มีหิน
หินไม่เสียค่ะหัวจะเสียค่ะ
หินย้อยสวยงามมาก นี่สวยงามสวยงาม
อันนี้เหมือนตัวอะไรคะ
อ่า
เราเอง
อันนี้เหมือนหัวเต่าเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
พญานาคเลย
เย่ใช่แล้ว
นี่ครับ น้องนวลบอกว่าให้ลองทายซิเป็นอะไร ผมเฉลยไปแล้ว สวยงามอืมโอ้สวยงามสวยงาม
ระวังหัว อันนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ
อ่าจุดที่สามโถงที่สามให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ
อันนี้จุดที่สองค่ะ
เพราะว่าหินงอกหินย้อยลงมาต่ำมาก ท่านอาจจะหัวไปชนไปกับ
อันนี้เป็นจุดที่สองนะคะ
อันนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่เรามาเจอกับโลงผีแมน ก็เป็นลักษณะของ ไม้
ไม้สัก
เป็นต้น
ไม้แดงค่ะ
ไม้แดง
ไม้เป็นต้นแล้วก็มาขุด
อันนี้อันนี้ยาวค่ะ
เหมือนกับเรือ
อันนี้หักค่ะ หักมาต่อตรงนี้ยาวอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆลักษณะก็จะเหมือนเรือเหมือนกันนะ
ยาว
แต่ว่า
คือถ้ำที่สามสังเกตรู้ไหมคะว่าเป็นเบือนหินถ้ำที่สามมันก็เลยเป็นอะไร
อืม
มันเป็นมาเองแล้วนะคะ เราไม่ได้สร้างมาเนาะ
อ่ะ เป็น
อันนี้ค่ะเหมือน กระดูกข้อ
อ่าหิน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หินข้อต่อของกระดูก
ค่ะค่ะ
อืมลักษณะคล้ายๆ
เหมือนกับหัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ
คล้ายๆกับ
หัวกับมันหัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหินข้อต่อของกระดูก
ค่ะ
นี่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยนะ มานั่งแล้วก็ให้จินตนาการเอานะว่ารูปร่างลักษณะจะเป็นอะไรเนี่ย
เอาเอง มันนั่งแล้วถ้าอยู่นานๆหนูก็อยู่ไม่ไหวหนูร้อน
ผมว่าเพื่อนๆจะได้ <laughs> จะได้หลายอย่าง จะได้จินตนาการหลายแบบ แต่ว่าจะเดือดร้อนคนพาเที่ยวเนี่ยแหละครับ
ถ้าจะอยู่ในนี้ทั้งวันหนูไม่เห็นหน้าคนหนูไม่เอา
น้องเขาจะต้องมารอท่าน เอา เอาเป็นว่า เอาที่ ที่ผมถ่ายวิดีโอไปเนี่ย ท่านก็ลองไปจินตนาการเอาก็แล้วกันนะครับ ว่า หนึ่ง ความ Amazing ของที่นี่นะครับ
อันนี้
ความอลังการของที่นี่
อันนี้ก็เหมือนกับหินหลอกไม้อะค่ะเห็นไหมคะ
นี่เห็นไหมครับ
เหมือนหลอกไม้เหมือนหลอกกระหล่ำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
น้องบอกว่าอันนี้ก็เหมือน เหมือน เหมือนช่อดอกไม้อีก
ค่ะ
แล้วก็
เหมือนกับออกมาใหม่ๆอะค่ะ ที่ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่ผมสันนิษฐานเอาเองนะ absolutely โดยตัวเอง เป็นหินย้อยที่ย้อยลงมาจากด้านบน จนมาถึงด้านล่างถ้ำ อ่า
แล้วก็หินแต่ละย้อยมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ย้อยสำหรับที่มันคล้ายๆกับหลอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
บางอย่างมันย้อยลงมามันไม่มีหลอกไม้อะไรเลยค่ะ
อ่า อ่า ก็
มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
อาจ อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ความเร็วของน้ำที่หยดย้อยลงมานะ
น้ำหยด
บางก้อนก็ซึมซับได้ดีกว่า ก็จะช้าหน่อย แต่บางก้อนก็ไม่ซึมซับก็ลงมาเร็ว รูปร่างลักษณะของหินย้อยเนี่ย ก็เลยไม่เหมือนกันในแต่ละหินย้อย
จะมีรายละเอียด
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุด
อืม อันนี้ยาวที่สุด
อันนี้เป็น
ลงยาวค่ะ
โรงสุดท้าย โรงที่สามที่เราเห็น
ค่ะ แล้วก็
อ่า ค่อนข้างจะยาวครับตรงนี้
ค่ะ เพราะว่ามันจะมี ห้องที่สามที่เมื่อกี้ไม่เห็นอ่านได้อ่านไปไหมคะว่ามันมีกี่เผ่าที่ตายแล้ว มันจะมีเผ่า
อ่า
ไทยเนาะไทย แล้วก็มี กัมกัมพูชาเหรออะไรนี่แหละมันจะมีสี่เผ่านะคะ แล้วก็ที่เขาทำสร้างมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะหัวมันนะ
อ่า ลักษณะอ่า ลักษณะหัวจะไม่เหมือนกัน
หัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งเผ่าสองเผ่า
อ่า
แล้วก็สามเผ่าแล้วก็สี่เผ่าเนี่ยค่ะ
โอ
อืม้
ค่ะมันจะมีหัวแต่ละอย่าง
หัวแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
คิดว่า
สี่เผ่า
ค่ะสี่เผ่า
สี่เผ่าพันธุ์ สี่ชาติพันธุ์
ค่ะสี่ชาติพันธุ์
สี่ชาติพันธุ์
อืม อ่า
แต่ละชาติมันไม่เหมือนกันจุดเนี่ยจุดใหญ่ที่สุดก็คือว่ามีสี่
ไม่เหมือนกัน ตรงนี้เป็น เป็นจุดที่เราเจอเยอะที่สุด
เนี่ย ขายเยอะที่สุด
ก็คือสี่โรงสี่เผ่าพันธุ์
สี่โลสี่เผ่าพันธุ์
โอ้ นี่ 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 สังเกตดูดีๆ
มีคนเดิน
หัว
อ่าเจ้าหน้าที่คงเดินเข้าไปเห็นรอยเท้า
นี่นะ ค่ะ
แต่พวกพวกเราอย่าทะลึ่งเดินเข้าไปนะ
คิดว่าเขา ค่ะ
เขาก็อุตส่าห์ทำที่กั้นไว้ให้แล้วไม่ต้องเข้าไป
คิดว่าโอเค
ยืนอยู่ตรงนี้ดูก็เห็นแล้วครับ
บางคนก็เขาเดินดงเดินเข้าไปก็เห็นเข้ามาเก็บตังค์ไปเยอะแยะแล้วก็เขาก็จะมาเก็บตังค์ตรงเนี้ยเอาไปไว้ที่วัดค่ะ
อืม ก็เห็นแล้ว ครับ อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่ต้องโยน ไม่ต้องโยน
ค่ะ
ผมว่าไม่ต้องโยนตังค์
ดีกว่า
อ๋อน้องเขาบอกว่าคนเอาตังค์โยนเข้าไป ไม่ต้องโยน ไม่ต้องโยน
แล้วก็ไม่ต้องโยนตรงนี้ค่ะเราก็ไป
ดีกว่า เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องปีนป่ายเข้าไปเก็บอีก
อธิษฐานเอาไปหยดตรงที่พระก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาตั้งไว้แล้ว
อืม อ่า ตอนนี้น้องนวลจะพาเรา
อันนี้อันนี้ค่ะ
ไปต่อ
อันนี้จุดที่สี่ค่ะ
อันนี้เป็นจุดที่สี่ที่พบ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ค่ะ
โรง
มันมีสี่จุดแค่นั้นเองค่ะ
โรงที่สี่นี่รู้สึกจะแตกนะอ่า
ค่ะ แตกมากมากเลย
ค่อนข้างจะแตกนะ แต่หัว
หัวแล้วก็สั้น
มีเลขหวยไหม
หัวก็แตกต่างกันอีกแล้ว
หัวแตกต่างกัน
เออ อ่า ไป
แล้วก็จะสั้นกว่า
อ่าที่จุดสังเกต
อืม
จะตันละเพราะว่าไม่ให้เข้าไปไม่ให้กั้นเข้าไป
อ๋อ ตอนนี้ยังมีบางจุดที่ยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
ค่ะ ค่ะยังไม่ให้
นะครับ
ท่องเที่ยวเข้า
ท่านที่มาเที่ยวเนี่ย เดินดูทั้ง
เดี๋ยวหนูจะให้
หัวดูทั้งเท้าด้วยนะครับเมื่อกี้ผมสะดุดไปปุกหนึ่งละ
ไม่มีใครมากับเราเนาะ ถ้าไม่มีคนอื่นมากับหนูนะคนอื่นมาเยอะแยะหนูจะให้ดูตรงนี้ค่ะ
อ่า อ่าน้องนวลจะพา
ถ้ามีคนอื่นมาหนูก็ไม่อยากให้ดูนะคะ
อ่า
เพราะว่าหนูไม่อยากให้เขามาจับสิ่งที่ดีๆยังอยู่ในนี้ค่ะเพราะว่ามันจะมีเศษหม้อ
อ่าไม่ต้องจับ อ่าไม่ต้องจับ อ่านี่เศษหม้อ
เศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเมื่อก่อนมันก็ดีแต่ว่าเวลาคนอื่นมาเขาจะเอาหินเตะๆแล้วก็ทำให้เสีย
อ๋อ จะทำให้
หนูก็ไม่อยากให้คนถ้าไม่มี
ให้เสียรูปร่างลักษณะไป
วันนี้มีแค่เราเองเพราะว่าไม่มีแขกเนาะ
อ่า ถ้าดูสังเกตให้ดีๆนะ
แล้วก็ให้ดูแต่ว่าดูดีๆอย่าไปจับเขาก็แล้วกัน
มีเศษ
ค่ะ
เศษภาชนะ
ค่ะ
เครื่องใช้ของคน
ค่ะ ใช่
ยุคหินยุคโบราณ
ค่ะ
ก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ แต่ไม่ต้องจับนะ
ต้องจับ
จริงๆ บริเวณนี้น้องนวลจะไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามานะครับ
ค่ะ
ผมโชคดีมาก
ถ้ามีคนอื่นมาหนูก็ไม่ให้ดูนะคะ
นะเห็นไหมน้องนวลก็จะไม่ให้ดู
ถ้าไม่มีใคร
โอ้ เราโชคดีมาก